แต้ว ณฐพร ฉลองครบ สี่ ปี ไฮโซณัย ยังไร้วี่แววเรื่องวิวาห์ไม่กดดันแรงเชียร์ เพิ่งเผยความหวานฉลองครบรอบรัก สี่ ปีไปเรียบร้อยแล้ว นางเอกสาวแต้ว ณฐพรเตมีรักกับแฟนหนุ่มไฮโซณัยประไนยพรประภาซึ่งช่วงหลังมีแต่โมเมนต์หวานๆด้วยกันจนหลายคนเชียร์ให้คู่นี้ถึงเวลามีข่าวดีได้แล้ว เจอแต้ว ในงานบวงสรวงละคร ในวันที่ฝนพร่างพราย ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ลานด้านหน้าศาลพระพิฆเนศเลยถามถึงโมเมนต์ฉลอง เริ่มจากฉลองครบรอบ anniversary ค่ะ แล้วก็วันเกิดคุณแม่วันถัดไปก็ครบรอบสี่ปีค่ะ คือวันครบรอบไม่ได้ใกล้กันกับวันเกิดคุณแม่ แต่ก็จำได้อยู่ มันเวอร์วังขึ้นทุกปีไหม ไม่หรอกค่ะ มันเรียบง่ายขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าความสุขมันไม่ควรจะยากเป็นอะไรที่เรียบง่าย มันควรจะมีความสุขได้ทุกวัน สี่ปีแล้ว ยังสม่ำเสมอหรือเพิ่มขึ้น เรียกว่าเรียบง่ายแต่เข้าใจกันมาก ตอบโจทย์กับชีวิตช่วงนี้ที่เราอยากผ่อนคลายสบายๆ ก็ดีนะคะ แต้วว่าเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดกัน เวลามีปัญหาอะไร หรือว่าอยากได้คำปรึกษาบางทีเราคิดว่าเราขาดตรงนี้ไปเขาก็ช่วยได้ฉลองเรียบง่ายแต่มีเซอร์ไพรส์มา ก็เป็นดอกไม้ดอกไม้ก็เซอร์ไพรส์แล้วแหละส่วนแต้วก็เขียนการ์ดให้ เวลาวันครบรอบเราคาดหวังไหมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษ ไม่นะ แค่จำได้นะตอนนี้แต่ว่าชีวิตมันมีอะไรให้เราทำเยอะมาก เราหรือเขาจำได้ ทั้งคู่ หัวเราะ ต่างคนก็ต่างมีภารกิจในการจัดการชีวิตตัวเอง เคลียร์งานต่างๆแค่นึกถึงและเติมความสุขให้กัน เป็นความสบายใจก็โอเคแล้ว มีคนลืมบ้างไหมสี่ปีที่ผ่านมา ไม่มียังไม่มีแต่ต่อไปไม่รู้ หัวเราะ ในช่อดอกไม้มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหม อย่ากดดันดิมันคือความพิเศษเขาตั้งใจเลือกช่อพิเศษกระดาษที่ห่อมาก็พิเศษอยู่ ชอบการเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ เราชอบแบบอะไรที่เราตั้งตัวได้ ให้มันเป็นไปตามโอกาส มีความกังวลไหมว่าต้องสวยตลอดหลังจากนี้ อยากสวยตลอดนะ เราต้องดูแลตัวเองพออายุมากขึ้น ก็จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะบางทีตื่นมาก็ตาดำ เกินเบอร์ไปละบางทีไปยิมเมื่อก่อนปล่อยหน้าเปลือยก็เริ่มรู้สึกรับตัวเองไม่ค่อยได้ บางทีก็ใส่แว่นใส่คอนซีลเลอร์นิดแต่งหน้าไปยิมแล้วช่วงนี้ มีบ้างเพิ่มความมั่นใจไม่ติดขนตาเดี๋ยวมันจะดูโป๊ะไป ไม่เขียนคิ้วแต่ปัดคิ้ว หัวเราะเป็น everyday look ที่ดูเป็นธรรมชาติ คิดว่าเขาจะมีโมเมนต์คุกเข่าขอไหม ไม่ได้คิดเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามีความสุขทุกวันอย่างนั้นดีกว่าค่ะ ปีนี้มีทริปต่างประเทศที่ไหนหรือยัง มีอยู่อยู่ ปล่อยใจเรื่องนี้มากเลย ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่เหนือการควบคุม จอยจอยนี่แหละดีแล้วจริงๆ เรามีหลายอย่างที่ต้องโฟกัสอยู่ เขาปล่อยจอยเหมือนเราไหม ก็ไม่รู้อันนี้มันเป็นเรื่องของเขาด้วยเรามาตอบแทนมันก็ไม่ได้ มันมีส่วนที่เป็นเรื่องของเราและไม่ใช่เรื่องของเราเหมือนกัน หัวเราะ มันมีกลิ่นยังว่าใกล้แล้ว ไม่มีกลิ่น ยังไม่มีกลิ่น ยังไม่ได้คุยกันเลยเหรอว่าสักเมื่อไหร่ดี มันไม่ได้คุยจริงจังแต่เป็นอะไรที่ไม่ได้พูดตรงๆคือมันเหนือคำพูดเขาเรียกว่ามันต้องดูที่การกระทำเนาะบางทีเราจะเชื่อแต่คำพูดไม่ได้เราต้องดูที่การกระทำของตัวเราและคนรอบข้างผู้ใหญ่แซวไหมว่าใกล้หรือยังไม่ไม่ไม่มีค่ะคนเชียร์มันทำให้เรากดดันไหมไม่เลยค่ะแต้วว่าโอเคด้วยอายุใดๆไม่แปลกใจที่ทุกคนถามแต่แต้วไม่ได้รู้สึกว่ากดดันอะไรเลยค่ะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ก็เป็นความสุขหนึ่งในชีวิตมองเห็นภาพครอบครัวหรือยังไม่ไม่ค่ะเคล็ดลับความรักของแต้วคืออะไรเป็นเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดใส่ใจความรู้สึกกันแต้วว่าเป็นเรื่องของการกระทำแหละดูว่าเรา support กันตรงไหนได้บ้างแล้ววันเกิดคุณแม่ที่ผ่านมาให้ของขวัญอะไรให้เครื่องประดับค่ะหาไม่ยากเป็นอะไรที่เราก็แอบถามว่าอยากได้อะไรพอให้เขาก็ไม่คิดว่าเราจะให้แม่ก็ happy ค่ะเป็นของแต้วที่ให้แม่ส่วนในไปวันเกิดคุณแม่ก็เป็นวันสำคัญของแม่มีเพื่อนๆมาจากต่างจังหวัดที่ไม่ได้มาเจอแม่นานเป็นการรวมตัวมีญาติหลายๆคนเป็นบ้านที่แม่เขาทำเอง renovate เป็นอะไรที่แม่ happy ค่ะเปย์แม่ฉ่ำกว่าทุกปีไหมก็ไม่ฉ่ำกว่าค่ะก็สม่ำเสมอตามกำลังทรัพย์ค่ะ